ครับผมนายแพทย์ชัยยุทธสุธิริยงประเสริฐนะครับเป็นศัลยแพทย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับตั้งแต่เรียน จบ ฝึกอบรมด้านกระดูกสันหลังมาผมก็มาทำงานที่นี่ตลอดเลยนะครับนับจนถึงปัจจุบันก็6ปีแล้วครับ6ปีที่ผ่านมาในโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับผมก็รับผิดชอบดูแลผู้ป่วยทางด้านกระดูกและข้อโดยเฉพาะ ที่โฟกัสเป็นพิเศษเลยก็จะเป็นคนไข้ทางด้านกระดูกสันหลัง ทั้งกระดูกคอและก็กระดูกหลังครับทุกช่วงอายุตั้งแต่เด็กจนถึง ผู้สูงอายุแต่ว่าที่เยอะที่สุดก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานซึ่งเราพบว่าจะ มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังค่อนข้างบ่อยครับ เขาบอกว่าการ ให้การรักษาทางการแพทย์เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นศิลปะ นะส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นความรู้นั้นต้องมีศิลปะในการใช้ความรู้เพื่อที่จะประยุกต์ รักษาคนไข้แต่ละคนซึ่งไม่เคยเหมือนกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเดียวกันแต่ว่าผู้ป่วยแต่ละคนที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่มีใครที่เหมือนกัน ที่ปัญหาจะเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วไม่มีเลยมันจะมีความแตกต่าง เฉพาะตัวในแต่ละคนไป ซึ่งจุดนี้เนี่ยทำให้การรักษาในแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเสียทีเดียวเพราะเราต้องคำนึงถึงโรคที่เป็น บริบทอื่นๆของผู้ป่วย ความสุขของแพทย์นะครับ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรา ทำงานได้ ไม่เบื่อไม่ท้อนะความสุขนั้นก็คือการที่เราได้ให้การรักษา กับคนไข้ไปแล้วสุดท้ายผู้ป่วยเนี่ยคนไข้เนี่ยเขาก็ หายจากโรคที่เขาเป็นอยู่หรือ บางครั้งหากไม่สามารถรักษาให้หายได้จริงๆเราก็สามารถที่จะบรรเทาความทุกข์ทรมาน จากโรคที่เขา ทรมานมา นานเนี่ยนะครับ คือความสุขสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่การได้เห็นผู้ป่วยดีขึ้น ครับเป็นความตั้งใจของทีมแพทย์และก็ทีมบุคลากรของหน่วยกระดูกสันหลังเราเลยนะครับบ่อยครั้งหรือแทบจะทุกครั้งเป็นส่วนใหญ่นะครับหลังจากเรา ให้การรักษาให้การผ่าตัดคนไข้ ด้วยโรคกระดูกสันหลังแล้วเนี่ยเราจะ ติดตามไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้าน เพื่อไปสำรวจดูสภาวะแวดล้อมที่บ้านการปฏิบัติตัว เราจะมีทีมพยาบาลทีมนักกายภาพบำบัด ทีมเภสัชกรทีมแพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูร่วมคณะของเราไปแล้วเราไปจะได้ไป ให้สุขศึกษาให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวต่างๆนะครับซึ่งเราพยายามที่จะทำในคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วทุกรายหรือแทบจะทุกรายหรือบางกรณีเป็นคนไข้ที่ไม่ได้ผ่าตัดแต่ว่าต้องการการดูแลรักษาต่อเนื่องเราก็ไปเยี่ยมครับ บุคลากรทั้งทีมเลยนะครับก็ มีความสุขที่ได้เห็นผู้ป่วยดีขึ้นมีความสุขได้ ให้ไปที่ได้ไปให้คำแนะนำการปฏิบัติตัว นะมันเป็นความสุขจากความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาขึ้น นะ เป็นความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นการได้รู้จักกันมากขึ้นการได้ช่วยเหลือกันมากขึ้นนะคนไข้เขาก็มีความสุขที่ได้รับ support ที่นอกเหนือจาก บริการรักษาพยาบาลอย่างเดียว นะเป็นความสัมพันธ์ในทางบวกที่ดี